โอเคสิ่งแรกที่จะพูดก็คือสถานการณ์การระบาดตอนนี้นะครับ โดยปกติตอนนี้ก็จะเป็นยุคของโอไมครอน ซึ่งเป็นเชื้อที่ไม่ได้ก่อโรครุนแรงนัก เพราะฉะนั้นอัตราการเสียชีวิต หรืออัตราการครองเตียงในโรงพยาบาลก็จะค่อนข้างคงที่ ทีนี้วัคซีนโควิดไปถึงไหนกันแล้วนะครับ เพราะสุดท้ายแล้วโควิดก็ยังเป็นโรคที่ไม่สามารถปล่อยสบายใจให้ติดให้หายได้ผลข้างเคียงหรือลองโควิดก็ยังเยอะอยู่ เพราะฉะนั้นหมอจะเทียบเรื่องสายพันธุ์ของไข้หวัดใหญ่กับโควิดให้ดูนะครับหนึ่งก็คือสิ่งที่จะให้ดูก็คือความซับซ้อนของการกลายพันธุ์จำนวนสายพันธุ์เป็นรูปของโควิด ซึ่งใช้เวลาแค่ สาม ปี ถึงมีความกลายพันธุ์ซับซ้อนได้เยอะขนาดนี้ ฝั่งไข้หวัดใหญ่ซึ่งใช้เวลา สิบห้า ปี แต่ก็จะเห็นว่าความซับซ้อนยังไม่เท่าโควิดด้วยซ้ำ นะครับ ถัดไปจะเป็นเรื่องวัคซีน ไข้หวัดใหญ่เนี่ยเป็นเชื้อที่กลายพันธุ์ทุก หนึ่งถึงสอง ปี เพราะฉะนั้นวัคซีนเนี่ยองค์การอนามัยโลกให้ทำปีละสองครั้งด้วยซ้ำของซีโรคเหนือกับซีโรคใต้หัวปีท้ายปี เพราะฉะนั้นไข้หวัดใหญ่วัคซีนจะอัปเดตทันการกลายพันธุ์ของเชื้อตลอดเวลา แต่ในขณะที่วัคซีนโควิด ซึ่งเดี๋ยวหมอจะพูดถัดไปอีกทีว่าเรามีวัคซีนกี่รุ่นแล้วนะครับ วัคซีนแทบจะวิ่งตามเชื้อไม่ทันเลย สิ่งที่หวังให้เกิดขึ้นก็คือหยุดการกลายพันธุ์ได้แล้วเป็นโอไมครอนอย่างเดียวก็พอ วัคซีนก็จะตามเชื้อทัน เพราะจริงๆวัคซีน Gen สอง ที่ออกมาเนี่ยสามารถเอาเดลต้าอยู่ อย่างน้อย เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยซ้ำ ปรากฏว่าโอไมครอนระบาดก่อนวัคซีน Gen สอง ก็หายไป วัคซีนตอนนี้ออกมามีสาม generation แล้วนะครับ Gen หนึ่ง ก็คือที่เราฉีดกันตั้งแต่ รุ่นหมอรุ่นพยาบาลไปฉีดซีโนแวคซีโนฟาร์มรุ่นแรกจนถึงไฟเซอร์โมเดอร์นาที่มีอยู่ในประเทศไทยในยุคปัจจุบัน เป็น monovalent ก็คือวัคซีนสายพันธุ์เดียว วัคซีน Gen สอง ก็ยังเป็น monovalent เหมือนกันแต่เป็นโอไมครอน บี เอ จุดหนึ่ง ซึ่ง ก็ออกมาไม่ทัน เพราะ บี เอ จุดหนึ่ง มาแค่ช่วงต้นปีธันวามกรากุมภาเมื่อกี้ที่ผ่านมา แล้วก็ไม่มีอีกแล้วกลายเป็นจุดสี่จุดห้า เพราะฉะนั้นวัคซีนล่าสุดที่องค์การอาหารและยาอเมริกาและองค์การอนามัยโลกให้ใช้ในต่างประเทศจะเป็นไฟเซอร์และโมเดอร์นา Gen สาม ซึ่งเป็น bivalent ประกอบด้วยเชื้อโอไมครอน บี เอ จุดสี่ และ บี เอ จุดห้า วัคซีนไฟเซอร์และโมเดอร์นาเนี่ยจะมีปริมาณการฉีดต่อครั้งต่อเข็มแต่ละช่วงอายุไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวหมอจะขึ้นตารางไว้ให้ว่าแต่ละอายุฉีดกี่ไมโครกรัมนะครับ ส่วนรุ่นไหนจะเป็นฝาสีไหนอะไรยังไงก็สามารถดูตามตารางได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นการฉีดวัคซีนฉีดยังไง เราจะแบ่งหลักๆเป็นสองอย่างก็คือวัคซีนพื้นฐานหรือที่เรียกว่า primary กับวัคซีนเข็มกระตุ้นที่เรียกว่า booster ก่อนที่วัคซีน Gen สาม จะออกมาเนี่ยของประเทศไทยก็มีแนวทางการฉีดของกระทรวงไว้อยู่แล้ว เช่นจะต้องฉีด สาม เข็มบวกเข็มกระตุ้น หนึ่ง เข็มโดยเข็ม สาม ห่างจากเข็ม สอง สาม เดือน เข็ม สี่ ห่างจากเข็ม สาม สี่ เดือน แล้วก็เข็ม ห้า หก เจ็ดเนี่ยจริงๆแนวทางการฉีดไม่ได้ออกมา แต่โดยหลักการเราก็คงจะใช้เหมือนเข็ม สี่ แต่ในคนที่ติดตามการฉีดวัคซีนของต่างประเทศเนี่ยเราจะเห็นว่าของ ดับเบิลยู เอช โอ หรือของ ยู เอส ซี ดี ซี กรมควบคุมโรคเนี่ยก่อนหน้าที่วัคซีน Gen สาม จะออกมาเดี๋ยวหมอมีตารางขึ้นให้นะครับ เขาให้ฉีดเป็น primary สาม เข็ม บวก booster หนึ่ง เข็ม ยกเว้นในคนที่มีอายุมากกว่า หกสิบห้า ปีขึ้นไป หรือมีภูมิคุ้มกันบกพร่องปานกลางถึงรุนแรง พวกนี้จะให้ฉีด booster สอง เข็มรวมเป็น ห้า เข็ม แต่พอเขาอัปเดตข้อมูลเป็นวัคซีน Gen สาม ที่เป็น bivalent ปุ๊บ ข้อมูลนี้จะถูกลบออกไปจากเว็บเรียบร้อยแล้ว เขาจะให้ฉีดใหม่ ก็คือเป็น primary สอง เข็ม booster หนึ่ง เข็มรวมเป็น สาม แต่ต้องฉีดเข็ม สาม เป็น bivalent สำหรับคนปกติ ในกลุ่ม หกสิบห้า กับภูมิคุ้มกันบกพร่องก็จะเป็น primary สาม เข็มบวก booster หนึ่ง เข็มรวมเป็น สี่ เข็ม เพราะฉะนั้นประเทศไทยที่ยังไม่มีวัคซีน bivalent หรือท่านที่ยังไม่ได้ฉีดเป็น bivalent ก็คงจะต้องใช้ สี่ เข็มในคนปกติกับ ห้า เข็มในคนที่อายุเกิน หกสิบห้า กับภูมิคุ้มกันบกพร่องต่อไป เดี๋ยวหมอจะขึ้นตารางไว้ให้ทั้งฝั่งของประเทศไทยนะครับของกระทรวงแล้วก็ของต่างประเทศที่เราควรจะต้องอ้างอิงตามนั้นก็คือกลุ่มที่เป็น สี่ และ ห้า เข็มนะครับ ทีนี้วัคซีนทั้งหมดเนี่ยด้วยตัวของบริษัทวัคซีนเองข้อกำหนดการใช้ยายังคงแนะนำการฉีดเข้ากล้ามแบบเต็มโดสนะครับในยุคโอไมครอน ในส่วนผู้ที่ได้รับแอสตราเซเนกามาแล้วโดยเฉพาะคนที่ได้รับมาแล้วมากกว่าหรือเท่ากับ สอง เข็ม ไม่แนะนำให้ฉีดเป็นแอสตราเซเนกาอีกหากไม่มีอาการแพ้หรือข้อห้ามในการฉีดวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เพราะด้วยเทคโนโลยีของ แอสตราเซเนกา เนี่ยที่ใช้ไวรัสตัวพาหรือที่เรียกว่า viral vector ภูมิคุ้มกันจะขึ้นน้อยลงทุกๆครั้งในขณะที่ฉีดเข็มถัดไปเรื่อยๆ เพราะร่างกายมันจำเชื้อตัวพาได้แล้ว ซึ่งเป็นเชื้อไข้หวัดใหญ่ ลิงชิมแปนซีนะครับ พอเราฉีดเข้าไปช่วงหลังๆมันก็จะไม่กินเชื้อนี้อีก มันก็เลยกระตุ้นภูมิได้ไม่ดีเท่า เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เพราะฉะนั้นเข็มกระตุ้นตั้งแต่เข็ม สาม ขึ้นไปจึงแนะนำเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ทั้งหมดครับ ส่วนวัคซีนของเด็กจะฉีดยังไง เด็กคือหมายถึงผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ปี หรือบางที่อาจจะตัดต่ำกว่า สิบห้า ปี หมอจะแนะนำให้ยึดตามราชวิทยาลัยกุมารแพทย์แห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่งตอนนี้มีประกาศการฉีดวัคซีนออกมา เจ็ด ฉบับแล้ว โดยฉบับที่ เจ็ด ที่เพิ่งออกมาเนี่ยเป็นคำแนะนำในการฉีดวัคซีนในเด็กที่อายุมากกว่า หก เดือน แต่อายุยังไม่ถึง ห้า ปีนะครับ เดี๋ยวขึ้นตารางให้ดูว่าฉีดตัวไหน ส่วนวัคซีนของที่ประกาศออกมาฉบับที่ห้าเนี่ยจะเป็นข้อมูลที่เอาไว้ดูว่าในเด็กที่ฉีดอาจจะฉีดวัคซีนมาแล้วบ้างหรือยังไม่ได้ฉีดแต่ติดเชื้อโควิดจะต้องฉีดวัคซีนเพิ่มกี่เข็มยังไงนะครับเดี๋ยวหมอขึ้นตารางไว้ให้ดูซึ่งสามารถแคปไว้ได้เลยทีนี้ก็จะอาจจะมีข้อคำถามเข้ามาบ้างในลูกที่ลูกของบางท่านที่มีอายุเปลี่ยนกลุ่มฉีดตามอายุได้เลยนะครับวัคซีนอายุเท่าไหร่ฉีดฝาม่วงฝาส้มฝาเขียวเปลี่ยนตามอายุณวันที่รับวัคซีนได้เลยไม่ต้องกังวล ในขณะเดียวกัน ยาที่รักษาโควิดสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีมีตัวเดียวที่ให้กินได้ก็คือฟาวิพิลาเวียในขณะที่วัคซีนฉีดตามช่วงอายุแต่ยาฟาวิพิลาเวียในเด็กจะให้ตามน้ำหนักตัวเพราะฉะนั้น ภาควิชากุมารเวชโรคติดเชื้อของจุฬาเนี่ยเขาทำตารางสรุปมาให้ว่าเด็กอายุเท่าไหร่ควรจะกินฟาวิพิลาเวียที่กี่เม็ดนะครับก็จะได้เป็นตัวเลขที่ชัดเจนเลยแต่ทีนี้ถ้าน้ำหนักเปลี่ยนทำยังไง ส่วนใหญ่ถ้าเปลี่ยนน้ำหนักลดลงช่วงป่วยส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหาครับแต่ว่าถ้าน้ำหนักขึ้นช่วงป่วยอาจจะต้องปรึกษากุมารแพทย์ที่รักษาอีกทีว่าจะปรับโดสหรือเปล่านะครับ อย่างที่แจ้งไปนะครับตอนนี้ทุกคนควรจะมีสี่เข็มเป็นอย่างน้อยหมอเลยจะขออนุญาตยกงานวิจัยที่บอกว่าเข็มสี่มันดีกว่าเข็มสามแค่ไหนเชียวทำไมต้องฉีดเพิ่มมาให้ดูกันนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลที่ ฉีดวัคซีนชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เข้าไปแล้วดูประสิทธิผลว่าเข็มสี่ดีกว่าเข็มสามแค่ไหนในช่วงโอไมครอนปัจจุบันนะครับคนที่ฉีดมาแล้วสามเข็มเนี่ยพอผ่านไปประมาณสักห้าเดือนจากที่เคยป้องกันการติดเชื้อแบบมีอาการของโควิดโอไมครอนได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะเหลือแค่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่สำหรับการป้องกันการป่วยหนักคำว่าป่วยหนักก็คือป่วยจนต้องมานอนโรงพยาบาลหรือป่วยเสียชีวิต จากเดิมที่เข็มสามป้องกันได้ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ พอผ่านไปสี่เดือนก็ยังเหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือลดลงบ้างแต่ข้อจำกัดของงานวิจัยนี้ก็คืออาจจะ มีจำนวนประชากรไม่เยอะแล้วช่วงอายุค่อนข้างกว้างนะครับแต่ผู้สูงอายุจะค่อนข้างได้ประโยชน์ในการป้องกันการป่วยหนักเมื่อถึงเดือนที่สี่อยู่ ทีนี้อันนี้จะเป็นงานวิจัยที่อิสราเอลนะครับว่าการฉีดวัคซีนจริงๆเป็นตัวย่อของไฟเซอร์นะครับเข็มสี่ว่ามีผลแค่ไหนการฉีดเข็มสี่เมื่อเทียบกับเข็มสามแล้วเนี่ยสามารถลดความเสี่ยงการติดเชื้อไปได้ประมาณสองเท่าในช่วงเวลา สองถึงสี่ สัปดาห์หลังฉีดเข็มสี่ หลังฉีดเข็มสี่ไปแล้วแปดสัปดาห์ความสามารถในการลดการติดเชื้อจะลดลงไปมากแต่เขาไม่บอกนะครับว่าเท่าไหร่เขาใช้คำว่ามาก การลดการติดเชื้อที่มีอาการรุนแรงเข็มสี่จะลดได้มากกว่าเข็มสาม สี่เท่านะครับมีแนวโน้มการติดเชื้อแบบมีอาการรุนแรงได้นานกว่าด้วยอย่างที่แจ้งก็คือเข็มสี่มันฉีดห่างจากเข็มสาม สี่เดือนแต่เราเชื่อว่าเข็มสี่เนี่ยจะป้องกันไปได้ราวๆ สี่ถึงหก เดือนเลยนะครับ Paper นี้ทำในประชากร หนึ่งจุดสอง ล้านคนนะครับทำให้เห็นประสิทธิภาพของวัคซีนในโลกแห่งความเป็นจริงที่เราเรียกว่า Real World Vaccine Effectiveness ซึ่งมีความน่าเชื่อถือกว่าความเห็นของผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งอาจจะมีผู้เชี่ยวชาญบางท่านออกมาว่าการฉีดวัคซีนมากๆไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ แต่เรามีประกาศร่วม ห้า องค์กรวิชาชีพที่สนับสนุนการรับวัคซีนโควิดเป็นเข็มกระตุ้นนะครับ จะมีทั้งราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทย สมาคมโรคติดเชื้อ นู่นนี่นั่นต่างๆ ที่แนะนำให้ฉีดอยู่นะครับ